หยิบตะขอแป๊บนึงนะคะเนาะทักทายกันไปเดี๋ยวอาจจะทำ แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวทำติดตะขอเนาะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ติดตะขอตัวเล็ก สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านอัจฉรานะคะ อัจฉราสอนตัดเย็บเสื้อผ้านะคะเนาะก็วันนี้ก็เป็นวันที่ 18 นะคะเนาะตรงกับวันศาสตร์จีนพอดีนะคะวันนี้ก็ขอสวัสดีพี่น้องชาวจีนแล้วก็พี่น้องชาวไทยทุกท่านเลยเนาะขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีสอยตะขอกันนะคะ วิธีสอยตะขอเนาะว่า ตะขอผ้าถุงนะคะ เป็นผ้าถุงแล้วก็ เราติดตะขอหนึ่งตัวเนาะเดี๋ยวหาเข็มกันนะคะ เข็มสอยเข็มสอยนะคะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรามาติดตะขอกันนะคะนะตะขอเนี่ยเวลาเราใช้เข็มนะคะ ก็จะใช้เข็มประมาณเบอร์10หรือว่าเบอร์9เบอร์9เบอร์10เนี่ยนะคะเนาะก็ไม่เอาเข็มใหญ่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้เข็มใหญ่อะเวลาเราสอยนะคะ เวลาเราสอยเข็มใหญ่แหละมันได้มันจะพันกันเนาะ เราก็จะใช้เข็มที่สอยนะคะ เราก็จะใช้เบอร์9หรือไม่ก็เบอร์10นะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่กว่านี้เนาะ ไม่เล็กไม่ใหญ่กว่านี้นะคะนะเนี่ยเบอร์9เบอร์10นะคะ จากนั้นก็ดึงได้คู่นะคะ ดึงได้คู่เนาะ ดึงได้คู่มาเนาะสำหรับ เพื่อนๆหรือว่าแม่บ้านนะคะเนาะมือใหม่นะคะบางท่านก็ บางคนก็เคยมีเนาะบอกว่าให้เราติดตะขอให้ดูหน่อยนะคะ เราก็จะติดแบบนี้นะคะเนาะเราติดตัวนี้ก่อนเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้าถุงนะซิปข้างนะคะเนาะ เราก็ติดตัวนี้ก่อนนะคะ เห็นไหมเนาะนะพี่น่าจะเอากล้องลงอีกนิดนึงเนาะ ได้ไหมเอ่ย ได้ไหมมันจะเด้งขึ้นนะกล้องมันจะเด้งขึ้นนะคะนะก็ วางตัวนี้นะคะ วางไว้ให้สุดเลยเนาะ ให้เกือบจะสุดนะคะนะเราไม่ใช้ตะขอใหญ่เนาะ ใช้ตะขอเล็กเอานะคะนะจะได้ไม่หนาเกินไปเนาะ สอดเข้าไปเราก็เย็บอย่างนี้นะคะ เย็บให้เขาหนาๆขึ้นมาเนาะ แม่แก้วก็สวัสดีคุณแม่นะคะแม่แก้วก็สวัสดีคุณพวงแก้วนะคะเนาะขอบคุณท่านที่จอดไว้ให้ด้วยนะคะเนาะคุณแม่ก็สวัสดีทักทายแม่แก้วนะคะนะก็ฝากไป เป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะคะเนาะคุณแม่ก็เป็นคนใจดีนะคะเนาะ ทำอาหารทำอะไรไปแจกนะคะวันที่สำคัญเนาะ ตกลงยังไม่รู้เลยได้จับฉ่ายไหมเนาะ ได้สักหม้อไหมคะ จับฉ่ายนะคะนะ นะก็สอยไปอย่างนี้นะคะสอยให้หนาๆนิดนึงเนาะตรงนี้นะอาจจะสอยอย่างนี้ก่อนนะคะ สอยก้นมันก่อนเนาะเสร็จแล้วก็ซ่อนด้ายเข้าไปนะคะ ซ่อนด้ายเข้าไปตรงนี้เนาะ ซ่อนด้ายเข้าไป ก็จะประมาณนี้นะคะให้เขาหนานิดนึงเนาะ บางคนเขาก็จะพันนะพันหัวเข็มเป็นตัวหนอนก็ได้นะคะหรือว่าจะทำแบบธรรมดาก็ได้เนาะ ไม่ต้องเป็นตัวหนอนก็ได้นะคะ อย่างนี้ก็สอดเข้าไปอีกนะคะซ่อนด้ายโดยที่เราไม่ให้มันโผล่ฝั่งนี้นะ เราไม่ต้องโผล่นะคะนะ ส่วนแม่แก้วนี่คือแบบเนาะไม่ต้องอันนี้ละแม่แก้วนี่เก่งอยู่แล้วนะคะนะเย็บเป็นตัวเป็นตัวได้แล้วเนาะ เก่งแล้วนะคะสำหรับบางท่านเนาะอย่างบางทีอย่างเพื่อนลูกสาวเนาะก็บอกว่ายังไม่เป็น <laughs> เย็บไม่เป็นนะคะเขาก็อยากเห็นเนาะบางทีเนาะ อยากเห็นเย็บตะขอแล้วก็บางทีก็ใส่กระดุมอะไรอย่างนี้เนาะเด็กวัยรุ่นเนาะบางทีก็ยังไม่เป็นนะ แม่บ้านเนาะมือใหม่นะคะนะบางทีก็วิธีใส่กระดุมนี่เขาก็จะมีเทคนิคของเขานะคะถ้าเราใส่แบบว่าเราใส่แบบ ใส่แบบแน่นๆเนาะเราก็จะเราก็ใส่รังดุมยากนะคะเนี่ยพอเราเสร็จนะเราก็พันหัวเข็มนิดนึงนะคะ พันหัวเข็มเนาะแล้วเวลาเราจะตัดด้ายเนาะเราก็ซ่อนเข้าไปก่อนนะคะ ซ่อนเข้าไปประมาณสักเซน2เซนนะคะซ่อนสอดเข้าไปเนาะไกลๆนะคะ สอดเข้าไปแล้วก็ค่อยตัดด้ายเนาะ นี่นะคะ จากนั้นวิธีที่ว่าจะทำตรงนี้ให้พอดีไม่พอดีนะคะมาดูเนาะ อาจจะใช้บางคนก็แบบติดไปเลยแล้วก็มันไม่พอดีก็จะได้มาเสียเวลาทำหลายรอบนะคะอาจก็จะใช้เข็มหมุดนะคะกัดก่อนเนาะ กัดตัวนี้ก่อนนะคะนะ ขอบคุณให้ไลค์